แม่ แม่อยู่ไหมจ๊ะแม่
อยู่อยู่
พอดีว่าหนูมีเรื่องจะรบกวนแม่หน่อยนะจ๊ะ
มีอะไรกัน เรื่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวฝากให้องศาอยู่กับแม่ได้ไหมอ่ะ เพราะว่าพวกหนูจะต้องไปทำงานกันนะจ๊ะ
องศาอยู่กับยายนะลูกเนาะ มามาหายายลูก
อยู่กับยาย
ให้พ่อกับแม่เขาไปทำงานเนาะจะได้เก็บเงินเก็บทองเขาส่งมาให้หนูเรียนหนังสือรู้ไหมลูก เนาะไปลูกโชคดีลูกไป
ดูแลตัวเองดีๆนะลูกนะ
ตั้งใจทำมาหากิน
อย่าดื้อกับยายนะ ขอบคุณมากนะจ๊ะแม่
จ้าลูกไปโชคดีลูกโชคดีไป ตั้งใจทำงาน
เดี๋ยวกลับมารับนะลูก
เป็นนาย
อืม
เป็นเด็กใหม่ใช่ไหม
ใช่
เมื่อวานครูเล่าให้เราฟัง นายรู้จักห้องยัง
ไม่รู้จักเลยเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเราพาไปห้อง
โอเค
องศา ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเราไปโรงอาหารกันเถอะ
เอาสิ
ไป
เป็นไงลูกเรียนเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับ
หิวไหมลูกอ่ะยายฝรั่งมาให้
ไม่กินครับผมกินไม่เป็น เฮ้ยนายเราหิวอ่ะ นายมีเงินไหมเราอยากกินขนม
แล้วก็ไม่มีเหมือนกัน ซื้อขนมตอนนี้ไปหมดแล้วดิ
แล้วเราจะทำไงกันดีอ่ะ
ไม่รู้ดิ
อืม อะไรอยู่ในกระเป๋าอ่ะแข็งแข็ง เฮ้ยอยู่ในกระเป๋าได้ไงเนี่ย มาเดี๋ยวเราแบ่งกันกินนะแต่ว่าแต่มันกินยังไงหรอ
มา เดี๋ยวเราสอน อ่ะเราแบ่งกันกินเถอะ
อืมอร่อยเนาะ
อร่อยนะ เอาเอาแม่ เพื่อนเอาข้าวหลามใส่ในกระเป๋าหนูมาด้วย นี่แม่
เดี๋ยวสิ เออน่ากินนะเนี่ย อืมอร่อยดีนี่ลูก
ครับ
ของใครอะคะ
ของยายองศาทำครับ
เหรอ วันหลังหนูสั่งให้แม่บ้างสิ
ได้ครับ
อืมเดี๋ยวแม่เอาไปฝากเพื่อนที่ทำงาน
ครับ เออองศา เมื่อวานอะที่นายเอาข้าวหลามใส่กระเป๋าเราอะเราให้แม่เราชิมแม่เราบอกว่าอร่อยมากเลยนะ
หรอ
ใช่พรุ่งเนี้ยนายเอามาให้เราได้ไหม
ได้
แม่เราไปฝากญาติที่ต่างจังหวัด
โอเค เดี๋ยวเราเอาให้นะ
โอเค
ยายครับ
อะไรลูก
ข้าวหลามที่กล้องสั่งไว้ได้หรือยังครับ
ได้แล้วลูก เอาไปหยิบให้นะ เอาไปให้แม่เพื่อน ที่เขาสั่งไว้เขาจะไปฝากใครก็ไม่รู้อะ
ครับ คุณยายครับ
ไม่เป็นไรลูก
อะไรที่ผมทำไม่ดีกับยายผมขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรลูก ยายเข้าใจว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำยากๆ มันก็ต้องใช้เวลาทั้งนั้นแหละนะลูกเนาะ
ครับ
หนูรู้ไหมตัวหนูเองก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน ยายรักหนูนะลูก